สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เจอกับน้องเปรี้ยวอีกแล้วเด้อจ้ะเปรี้ยวที่สวีเดนค่ะ เอาละค่ะพี่น้องมื้อนี้น้องเปรี้ยวสิมาบอกเกี่ยวกับอีหยังมื้อวานน้องเปรี้ยวโพสต์ใน Facebook เด้อค่ะเด้อว่าอัน ถ้าผู้ใดเป็นเพื่อนในเฟซ อันช่องชื่อช่องเดียวกันกับที่เปรี้ยวลง เนี่ยค่ะ ช่อง YouTube เนี่ยค่ะ นั่นละเปรี้ยวโพสต์เกี่ยวกับว่ามีข้อความส่งเข้ามาเนาะว่า อันนี้เปรี้ยวบ่ได้เว้าเล่นได้เว้าอีหลี อันโพสต์เข้ามาในมือถือว่า ขณะนี้มีคนกำลังดูโปรไฟล์ของคุณอยู่หรือว่าดูอันบ้านดูอีหยังสินะคะมันสิดีดเข้ามาในมือถือเปรี้ยวเนาะความทันสมัยค่ะเปรี้ยวมีโปรแกรมหนึ่งแล้วมันสิดีดเข้ามามือถือเปรี้ยวสินะความทันสมัยของเมืองนอกพี่น้องเปรี้ยวสิเว้าถึงความทันสมัยของเมืองนอกเรียบเปรี้ยวก็จะมาเว้าพื้นตัวเองเปรี้ยวจะมานินทาตัวเองนะคะวันนี้ <laughs> หลังจากที่เปรี้ยวนินทาสามีนินทาคุณแม่ นินทาเพื่อน นินทาน้องสาวนินทาผู้ใดทุกคนเปรี้ยวนินทามาหมดเลยจ้ะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะมานินทาเพื่อนด้วยเพื่อนเปรี้ยวจะนินทาหลายคนอยู่แล้วเปรี้ยวขอนินทาตัวเองด้วยค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องอันความไฮเทคของอันยุคไอทีเนาะพี่น้องจ๋า หมู่เจ้านะถ้าผู้ใด มักคุยผู้บ่าวหรือว่ามักกิ๊กมีกิ๊กมีเกิกเลิกซะเด้อค่ะยุคทันสมัยยุคนี้มันเฮ็ดบ่ได้แล้วใดอัน ข่อยสิเว้าสู่ฟัง อัน เว้า <laughs> ว่าเราก็อยากหัวสิเว้าเพื่อนเจ้าของก็ติดขัดเนาะจ้ะเนาะขอเบรกพักโฆษณาดื่มน้ำซ่าจักครู่นะคะปรับสมดุลฮอร์โมนทางร่างกายของผู้หญิงค่ะ สินินทาเจ้าของก็ต้องเพิ่มพลังบวกให้ตัวเอง เลียนแบบพี่อัน บุญญาภาอ่ะพี่ อีหยังเนาะ พี่สาวบ้านนอกนะแม่ฮะพี่สาวเพิ่นสิเข้ามาช่องเปรี้ยวเลยเพิ่นสิมักดื่มน้ำส้มโก้ว่าเสียงแซ่บคือหยังนี่เว้าพื้นเพื่อนเลยนั่นล่ะค่ะ บัดที่ตานี่พี่น้องจ๋า รู้บ่คะว่าเกิดอีหยังขึ้น อันโทรศัพท์ข่อยนะแม่ ผู้ลางคนน่ะอยากเบิ่งอยากรู้อยู่นี่เนาะมันแม่นอีหลีเด้อพี่น้องจ๋า อันเขามาส่องแม้กระทั่งว่าเฮาอยู่บ้านอยู่หม่องใด สามีเฮาเป็นผู้ใดมีลูกมีเต้าบ่เฮาแต่งงานบ่พูนนะพี่น้อง แม้กระทั่งที่บ้านเป็นจังใดเขามาเบิ่งของเฮาหมดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเบิ่งแม้กระทั่งว่า รายรับเฮาได้ส่ำใด รายปีเฮาได้ส่ำใด พื้นที่บ้านของเฮาน่ะขายแล้วน่ะสิได้เงินประมาณส่ำใด มูลค่าส่ำใดซื้อบ้านตอนใดพี่น้องข่อยซื้อบ้านนั่นน่ะเว้าก็เว้าเด้อพี่น้องลูกค้ามาแสดงความยินดีนำข่อย เขาว่าเจ้ารู้ได้จังใด ลูกค้าว่ามึงบ่รู้ในติเปรี้ยว หนังสือพิมพ์บอกว่าเขียนบอกอยู่ว่าเธอซื้อบ้านน่ะนะวันที่ส่ำใดซื้อกับผู้ใดจ่ายราคาส่ำใด พี่น้องบ่ขออนุญาตข่อยจักเม็ดไปโฆษณาเขียนให้ข่อยนั่นน่ะข่อยก็บ่ได้อยากดังปานนั้นดอก โอ้ แล้วอีกเด้อพี่น้อง ข่อยสิเว้าสู่ฟัง อันผู้บ่าวสมัยเป็นสาวน่ะแหมพี่น้อง ข่อยมักคบผู้ชาย อันผู้บ่าวคนไทยเด้อค่ะ ข่อยมัก บัดนี้จั่งใดจั่ง อัน ตั้งแต่สมัยเพิ่นมาเป็นอันช่างอยู่แถวอันในประเทศนี่ล่ะจ้ะ อันเป็นวิศวะเนาะจ้ะ วิศวะบ่อน้ำมัน เพิ่นก็มาอยู่นี่ ก็เลยได้คุยกันในอินเทอร์เน็ต ก็คบกันอยู่ จั่งใดจั่งอันหายไปเป็นชาติ ข่อยก็บล็อกไว้ทุกวิถีทาง จั่งใดจั่งส่งตืดมาหาข่อย สวัสดีน้องเปรี้ยว สบายดีบ่ ข่อยก็มีผัวมีอิหยังไปหมดแล้ว ก็ยังสิส่งมาหาอยู่ ก็บอกหลายเทื่อแล้ว ก็ยังส่งมาหาอยู่ ข่อยก็บ่ตอบ บาดนี้พ่อใหญ่ข่อยเห็นพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้น พ่อใหญ่ข่อยเลยว่า ผู้ใดนี่ ผู้ชายเนี่ย ผัวนะ พ่อใหญ่ข่อยธรรมดามื้อใด หมู่เจ้าน่ะ อย่าส่งมาหาข่อยเด้อ บ่ว่าสิเป็นภาษาไทย บ่ว่าสิเป็นอิหยัง พ่อใหญ่ข่อยนี่รู้ดีดีอีหลีเด้ ลางช่วงน่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งข่อยฮอตหลายเนาะพี่น้องจ้า พ่อใหญ่ข่อยเขาบ่เคยเบิ่งมือถือดอก มันเป็นช่วงหนึ่งช่วงที่ว่ามาซื้อหุ้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แล้วแบบของข่อยเล่นหุ้นกันเนาะ มันคือข่อยเป็นคนขี้คร้านแบบนั่นน่ะแหม เบิ่งอ่านรายละเอียด ข่อยมักโตใดจั่งซี้เนาะพี่น้องจ้า ข่อยก็สิเบิ่ง ที่ว่าข่อยมักสามโตนี่เจ้าคิดว่าดีบ่ พ่อใหญ่ลาวก็สิไปอ่าน ไปอ่านให้ว่าดีบ่หรือหยังซี้เนาะ หมู่ข่อยสิมักนี่ซื้อพวกนี้กันเนาะ ก็เลยติ๊กข้อความเข้ามา ถ้าพ่อใหญ่ลาวเบิ่ง ลาวก็สิปัดออก ถ้าเป็นข้อความใน Messenger ลาวสิปัดออก ลาวสิปัดออก แต่ถ้าเป็นมือถือลาวสิเบิ่งผู้ใดส่งมา เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่า อันพ่อใหญ่ลาวเจอรถไฟชนกัน บอกแล้วสิย้อนให้ฟัง รถไฟชนกันอยู่ร้าน สมัยอันพ่อใหญ่ลาวมาจีบใหม่ๆ ผู้บ่าวมามัก รถไฟชนกันพี่น้อง ข่อยเคยเห็นรถไฟชนกันมาแล้ว นั่นแหละค่ะ แล้วค่ะ พี่ก็เว้าให้มันพอได้ม่วนหัวหอมปากหอมคอ มาติดตามตอนต่อไปว่าสิเกิดอิหยังขึ้น เวลาพ่อใหญ่กำลังเล่นมือถือ กำลังสิซื้อหุ้นให้เมียอยู่นั่นน่ะ เกิดอิหยังขึ้น กดติดตามไว้ แล้วมารอฟังว่าน้องเปรี้ยวสิมาเว้าอิหยังให้ฟัง อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้ เปรี้ยวที่สวีเดน โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ